สวัสดีครับวันนี้พามาดูเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือจัดฟันแบบถอดได้นะครับ ใช้ในการแก้ปัญหาของคนไข้เนี่ย พอดีฟันบนฝั่งขวาเนี่ยเขาอยู่ในกว่าข้างล่างนะครับ อาปากนะเดี๋ยวดูในปากกันกัดฟันนะครับ จะสังเกตว่าข้างนี้บนไม่ค่อมล่างนะครับ หมอจะใช้เครื่องมือ อาปากนะ เครื่องมือตัวนี้จะใส่เข้าไปทางด้านในเพดาน แล้วก็ ค่อยๆให้คนไข้ใส่ตัวไขเนี่ยครับ ค่อยๆไขไปสัปดาห์ละหนึ่งรอบเกลียวเพื่อดันฟันฝั่งเนี้ย กระเถิบออกมาทางด้านนอกนะครับ กัดฟันนะ ตอนนี้มันพอดีกันอยู่เนาะเดี๋ยวพอดันออกมาปุ๊บฟันตรงนี้ก็จะออกมาอยู่นอกกว่านะครับ จะใส่ให้ดูนะครับ แบบนี้ กัดฟันนะ ตัวชิ้นงานก็จะทำหน้าที่เป็นตัวยกฟัน แล้วก็ใส่ตัวสกรูทางด้านในในการไข เพื่อดันฟันบริเวณด้านขวาเนี่ยให้เอิบกระเถิบออกมาด้านนอกนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็มีรู พอเราสอดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ไขไปให้สุดหนึ่งรอบ พอเราไขไปสุดหนึ่งรอบเนี่ย ตัวแผ่นเพดานเนี่ยมันจะค่อยๆแยกออกไป มันจะมีแรงดันให้ฟันออกทางด้านข้าง พอไขไปครบหนึ่งรอบปุ๊บ อีกหนึ่งสัปดาห์มา รูถัดไปเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวอันนี้ไขไปสุดก่อนนะ พอไขสุดปุ๊บรูถัดไปเนี่ยมันจะมาเริ่มอยู่ฝั่งนี้ เราก็ไขเพิ่มไปอีกหนึ่งรอบ มันก็จะค่อยๆแยกออกไปเรื่อยๆ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง